ด้วยเรื่องราวของตำรวจหนองขามชลบุรีค่ะ มีการปรับกลยุทธ์นะคะ กลยุทธ์นี้เนี่ยเรียกว่ากลยุทธ์จับแจกค่ะ เป็นเปลี่ยนจากจับแจกเนี่ยเปลี่ยนจากการเข้มจับผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนะคะ เป็นพอจับมาแล้วเนี่ยแจกหมวกกันน็อกแทนนะคะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ ที่ถนนสุขาภิบาล 8 หน้าจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ 7 วันอันตรายนะคะ หน้าสวนพรมศูนย์อุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ท่านพันตำรวจเอกกิติพงษ์พันศรีค่ะ ท่านเป็นผู้กำกับสภ.หนองขามนะคะ พร้อมด้วยกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรหนองขามค่ะ แล้วก็นายวิสูตรรงสุวรรณประธานบริษัทวิสูตรเจริญยนต์จำกัด ร่วมกันเปิดโครงการขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกอย่างมีวินัยใส่ใจกฎจราจร สวมหมวกนิรภัย 100% โดยร่วมกันแจกหมวกนิรภัยให้ฟรีกับประชาชนที่ใช้รถจักรยานยนต์ในการสัญจรไปมาบนถนนสุขาภิบาล 8 ค่ะ ผ่านหน้าจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ 7 วันอันตราย แล้วก็ไม่สวมหมวกนิรภัยมานะคะ ซึ่งการกระทำในครั้งนี้เนี่ยท่านบอกว่าเป็นการรณรงค์วินัยจราจรให้ผู้ขับขี่ได้ปฏิบัติตนตามกฎหมาย แล้วก็สร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะนอกจากนี้นะคะ ประธานบริษัทวิสุทธิ์เจริญยนต์จำกัดก็กล่าวว่า เนื่องในโอกาสเทศกาลปีใหม่ก็อยากให้ประชาชนมีความปลอดภัยในการใช้รถจักรยานยนต์ โดยทางบริษัทเองก็มีการนำหมวกนิรภัยมาร่วมบริจาค เพื่อช่วยลดอุบัติเหตุ ลดการบาดเจ็บหรือทุพพลภาพด้วยด้านของพันตำรวจเอกกิติพงศ์ก็กล่าวว่าการรณรงค์สัญจรความปลอดภัยในการใช้รถจักรยานยนต์เพื่อปลูกฝังวินัยจราจร ก็จะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้รถใช้ถนนที่ปลอดภัย สร้างความตระหนักให้กับผู้ที่ขับขี่บนท้องถนนนะคะ ได้เห็นว่าผลกระทบของการที่ไม่สวมหมวกเนี่ยเป็นอย่างไรเราก็จะได้ตระหนักนะคะว่าต่อไปเนี่ยจะมีการหยิบหมวกนิรภัยมาสวมทุกครั้งเมื่อใช้รถจักรยานยนต์บนท้องถนนค่ะ โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่เป็นเทศกาลสำคัญสำคัญอย่างเช่นเทศกาลปีใหม่นั่นเองนะคะ จะได้เป็นการลดอุบัติเหตุด้วยในช่วงของ 7 วันอันตรายด้วยนะคะ